สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมศพ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่หน้าพระแท่น พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนิน ไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุก ที่หน้าพระแท่นเตียง พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ทรงคม จากนั้นประทับพระราชอาสน์สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์สวดบทนมัสการ บทโยคา บทพระสหัสนัย โดยใช้ทำนองลากซุง และจากวัดสะเกต สวดบทนมัสการ บทโยคา บทเวทนา และบทสัพเพสังควรา โดยใช้ทำนองเลื่อน และทำนองสรพัญญะ เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมครบสี่จบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงทอดผ้าไตร แด่พระราชาคณะหนึ่งรูปที่ถวายอดิเรก และแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแปดรูป พระสงฆ์สดับประกรณ์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา